ผู้ประกาศข่าวสาวใจหาย ประกาศลาออกช่องดัง บอกลาคุณผู้ชม ทำเอาชาวเน็ตต่างคอมเมนต์อวยพรสนั่น เมื่อผู้ประกาศข่าวสาว เต๋า ณัฏฐา โกมลวาทิน ใจหาย ประกาศลาออกช่องดัง ชี้แจงไม่ใช่เรื่องงาน เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าบรรดาแฟนข่าวต่างใจหาย เมื่อผู้ประกาศข่าวสาวอย่างเต๋า ณัฏฐา ประกาศลาออกช่องดัง โดยได้โพสต์ข้อความว่า สิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอ วันที่ได้เริ่มต้นการทำงานกับไทย พี บี เอส สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วันที่ได้บอกลาคุณผู้ชม คือวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกหก ระหว่างทางในช่วงเวลากว่า สิบห้า ปี คือช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ เพิ่มพูนประสบการณ์ เติบโต ปรับตัว ปรับใจ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการปรับความคิดของตัวเอง การทำหน้าที่หน้าจอไม่ได้มีเพียงบทบาทผู้ดำเนินรายการหน้ากล้องเท่านั้น แต่ละวันกว่าจะมาถึงนาทีที่ได้นั่งจัดรายการ ต้องผ่านชั่วโมงของการพูดคุย วางแผน ระดมสมอง เตรียมงาน ซึ่งหมายถึงทีมงานที่จะพร้อมเดินหน้าไปด้วยกัน เป็นจำนวนมาก ยิ่งนับรวมเจ้าหน้าที่ที่ดูแลการออกอากาศสดแล้ว ต้องเพิ่มจำนวนอีกหลายสิบคน แต่ละคืนจบรายการแล้ว กล้องตัดไปแล้ว สิ่งที่ต้องคิดต่อก็คือ เนื้อหารายการวันต่อไปและต่อไป งานทุกอย่างคือโอกาสที่มาพร้อมกับอุปสรรค และเป็นครูชั้นเยี่ยมที่หล่อหลอมให้เราเป็นเราในวันนี้ ผ่านมาหลายวันแล้วที่เต๋าบอกลาคุณผู้ชมทางหน้าจอ ยังรู้สึกใจหายอยู่ เป็นความใจหายที่พอนึกย้อนกลับไป พบว่าเป็นความทรงจำที่ล้ำค่า มีทั้งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ คราบน้ำตาและความเติมเต็ม ที่เต๋ารู้ว่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นมาทั้งหมด ทำให้เป็นตัวเราและเราผ่านมาได้แล้ว เต๋าภูมิใจตลอดที่ได้ทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการที่นี่ไทย พี บี เอส และทันโลกกับไทย พี บี เอส แต่รู้สึกขอบคุณทุกโอกาสที่ทำให้เดินมาถึงจุดนี้ ขอขอบคุณผู้บริหารที่ไทย พี บี เอส ที่สนับสนุนการทำงาน และสนับสนุนให้ทดสอบทำอะไรใหม่ๆมาตลอด ขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกคนที่คอยให้กำลังใจ ส่งยิ้มให้กันเสมอ ขอบคุณทีมที่นี่ไทย พี บี เอส ที่ได้ทำงานร่วมกันอย่างยาวนาน เสมือนเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกัน ขอบคุณทีมไทย พี บี เอส World สำหรับการร่วมแรงร่วมใจและเติบโตไปด้วยกันขอบคุณคนดูทุกท่านที่ให้โอกาสนักข่าวคนนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตท่าน หลายครั้งจะมีคนดูเข้ามาทักว่า คืนไหนไม่ได้ดูคุณณัฏฐาจะนอนไม่หลับ ไม่มีคำใดจะมาตอบแทนความรู้สึกได้ทั้งหมด แต่ที่รับรู้ได้ก็คือ การบอกลาไม่ใช่เรื่องง่าย ความเป็นไทย พี บี เอส จะอยู่กับเต๋าตลอดไป เพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ขอบคุณจากใจค่ะ